Preview. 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 Preview.
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักใจเวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง จะไปแต่ตัวกับเสื้อผ้า เราจะพาหัวใจไป เอาหัวใจใหม่ไปซึมซับ รับความสุขตั้งมากมาย เอาหัวใจใหม่ไปเรียนรู้ ที่เราอยู่แบบไทยๆก็เอาหัวใจใหม่ไปเที่ยวด้วยเอาไปช่วยกันเที่ยวไทย เมืองไทยจะได้สวยไปแสนนาน เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บตังที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันนะ ในบ้านของเราเอง
อดทนและตั้งใจในการทำงานครับ ผมคิดว่าผมสามารถทำงานหลาย ๆ อย่างของที่นี่ได้ครับ
เอ๊ะคุณนกคุณให้ใครมาทำอะไรในห้องผมเนี่ย
ทางสถานที่ค่อยมาปรับปรุงอะค่ะท่าน เตรียมโต๊ะไว้ให้ท่านแล้วนะคะ ด้านนอกค่ะ
บุ๋มนี่โต๊ะพี่เหรอ
โต๊ะใหม่ไหม
คุณสุภวัฒน์
ครับ
เดี๋ยววันนี้ออกไปทำ research ให้พี่ด้วยนะ
ทำไมพี่จุนไม่ให้ฝ่าย research เขาทำล่ะครับ
พี่ครับรบกวนตอบแบบสอบถามมาหน่อยนะพี่ พี่ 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 อันนี้ผมขอก่อนเที่ยงนะครับ
ขอด่วนที่สุดเลยนะคะ เอ้ยแล้วคุณพ่อค่ะ ไม่นะคะไม่
นี่คุณจัดโต๊ะทำงานผมแบบนี้เหรอ โต๊ะเล็กๆเลอะเลอะเทอะเทอะตกอย่างเงี้ยนะ
น้องน้อง ไปช่วยพี่หน่อย
น้อง ช่วยพี่รู้หน่อยดิ
พี่ครับผมรบกวนพี่นิดนึงนะพี่
คุณไปจัดการเรื่องคุยเสร็จแล้วผมอย่างนี้รับไม่ได้
ทำเองกันเลย
ไม่โอเคครับ งานมันหนักเกินกว่าที่เราคิดไว้ครับ
แรกๆโต๊ะมันใหญ่ขึ้นก็รู้สึกดีอะแต่ทีนี้แบบน้องก็เอางานมาให้เราหมดเลยอะก็ไม่แฟร์ค่ะ
ผมจบมาสูงขนาดปริญญาโทอย่างเงี้ยพี่แล้วมาให้มานั่งตากแดดตากลมโอ้โหคงไม่ใช่มาฮะ
ผมก็คือหัวหน้านะทำงานมาราชการทำงานระดับ ซี แปด ต้องทำงานแบบนี้เหรอ มันไม่สมกับฐานะที่เราเป็นอยู่นะ แบบนั้นผมว่าคงยากไม่มีอ่ะ อ่าผมไม่เชื่อ
ผมว่าไม่มีนะครับ
ไม่น่าจะมี
ผมว่าไม่มีใครจะมาแลกตัวเองอยู่กับแบบนี้นะพี่มันมันคงไม่คุ้มมั้ง